สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับ คลิปนี้ผมมาคาดการณ์ นักเตะ Player of the Week ที่จะมาในวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน หนึ่ง สองพันยี่สิบสอง ครับ ว่า สิบเอ็ด นักเตะครับมีใครกันบ้างครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ คนแรกครับเริ่มจากผู้รักษาประตูจากคราดิสนะฮะเลเดสมาครับ แปดจุดห้า ครับ โอ้โห เป็นการเล่นรวมๆที่ดีมากๆครับ แปดจุดห้า overall เนี่ยผมคิดว่าน่าจะตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ นะฮะ แล้วก็ผู้รักษาประตูอีกคนหนึ่งแต่ผมคิดว่าคนนี้น่าจะมามากกว่านะฮะ เพราะว่าชนะด้วยนะฮะ แล้วก็คะแนนเนี่ยสูงมากๆครับ แปดจุดห้า ต่อมาคนที่สอง อันนี้คะแนนไม่ได้สูงมากครับ แปดจุดศูนย์ ครับ เฟอร์กิลฟันไดถ้าเกิดมาเนี่ยผมคิดว่า overall น่าจะตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด อะไรอย่างนี้แล้วนะฮะ เพราะว่าเคยมาเนี่ยตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ประมาณนี้ก็ฟันไดคงไม่เยอะไปกว่านี้ครับ แปดจุดศูนย์ เนี่ยคือเป็นกองหลังที่คะแนนรวมๆไม่ได้เยอะนะฮะ แต่ว่าส่วนตัวนี้อยากให้มาครับคนนี้ <laughs> อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดมาจริงๆเนี่ยคิดว่าเพื่อนๆคงรออยู่เยอะนะฮะฟันได ต่อมาคนที่สามของเราครับนี่ฮะเป็นกองหลังอีกแล้วครับจวนเจซูสครับนี่ overall เนี่ยผมคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดนะฮะจากนาโปลีครับเคยเล่นให้โรม่าเนี่ยตอนนี้ก็มาอยู่นาโปลีครับโอ้โหบอกได้เลยครับนาโปลีนี่ฟอร์มยังโหดฮะมีหลายคนครับที่ค่าพลังนี่สูงมากๆครับคนนี้ก็มาที่ แปดจุดแปด กันเลยครับกองหลังโอ้โหยังเดือดต่อมาคนที่สี่ครับก็ยังอยู่ที่นาโปลีครับโอ้โหถ้าเกิดคิดแค่ค่าพลังรวมๆเนี่ยคือนาโปลียังเดือดนะ แอมเมียลามาเนียครับนี่ฮะคนนี้ แปดจุดหก ครับโอ้โหคิดว่า overall ตันเนี่ยน่าจะอยู่ที่ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ราวๆนี้ฮะถ้าเกิดมาจริงๆก็ เหมาะมากๆครับสำหรับคนที่อยากได้กองหลังนะฮะต่อมาคนที่ห้าของเราครับก็ยังเป็นนักเตะของนาโปลีครับแต่ว่าคนนี้เนี่ยโอ้โหมาด้วย ค่าพลังการเล่นรวมๆเนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่ง ครับโอ้โหยังเดือดครับตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ ถ้าเกิดมาจริงๆเนี่ยผมคิดว่าตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก แน่นอนครับสเตนิสลาฟโลบัสกาโอ้โหยังเดือดครับ ดี เอ็ม เอฟ ต่อมาคนที่หกครับเซกิโอโอลิเวร่าครับตัวนี้น่าจะตันอยู่ที่ เก้าสิบหก เก้าสิบห้า นะถ้าเกิดมาจริงๆตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ ครับจากโรม่าการเล่นในสนามครับโอ้โห รวมๆเนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ ยังเดือดครับโรม่าคนนี้ถ้าเกิดมาเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยฮะฟอร์มกำลังร้อนแรงครับคนนี้คนต่อมาคนที่เจ็ดครับโมซา เดียบีฮะในสนามเนี่ยค่าพลังอยู่ที่ แปดจุดเก้า ครับโอ้โหยังเดือดครับตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เอฟ แหม speed ไม่ใช่ย่อยนะคนนี้ overall ถ้าเกิดมาจริงๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก ครับประมาณนี้นะฮะโอ้โหมานี่เป็นตัวจี๊ดแน่นอนครับในแพ็คนี้จากเลเวอร์คูเซ่นนะฮะคนต่อมาคนที่ แปด ของเราครับโรดิเกวสนะครับหลังเกมรวมเนี่ยได้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ แปดจุดแปด ครับถ้าเกิดมาจริงๆเนี่ยตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ เนี่ยผมคิดว่าน่าจะตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า ครับจาก เบติสนะฮะโอ้โหอย่างเดือดครับคนนี้ ดี เอ็ม เอฟ ต่อมาฮะคนที่ เก้า ของเราครับนี่ฮะมาวีดีดีครับเล่นในเกมในชีวิตจริงเนี่ยจบอยู่ที่ แปดจุดแปด ครับถือว่าค่าพลังสูงมากๆครับถ้ามาจริงๆเนี่ยตำแหน่ง ซี เอฟ ผมให้อยู่ที่ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เลยครับ Overall เนี่ย เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด ยังเดือดแน่นอนครับคนนี้ต่อมาคนที่ สิบ ของเราครับวังฮูโจนี่ฮะคนนี้นะฮะโอ้โหระเบิดฟอร์มครับ และการเล่นในชีวิตจริงเนี่ยคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่ง ครับตำแหน่ง เอส เอส นะโอ้โหยังเดือดครับนักเตะคนนี้ ถ้ามาจริงๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า ครับฟอร์มยังดุครับโอ้โหจากคนที่ สิบ ครับคนที่ สิบเอ็ด เนี่ยคือเจอกับคนที่ สิบ นะแข่งกันแต่ว่า แม่แพ้ไป สี่สาม นะคนนี้แพ้นะแต่ว่าค่าพลังเนี่ย ค่าพลังเฉลี่ยในเกมเนี่ย เก้าจุดหนึ่ง เหมือนกันครับยังเดือดนะคนนี้ผมก็เอามาครับคนนี้เขาคือเควินกาเมโลครับคนนี้ก็เก่งมากๆอีกเช่นกันนะฮะโอ้โหถ้ามาจริงๆผมคิดว่าตันน่าจะ เก้าสิบห้า เลยฮะคนนี้และยังไม่หมดเท่านั้นครับ สิบเอ็ด นักเตะ Player of the Week เนี่ยอาจจะมี สาม คนนี้แซมมาก็ได้ครับเป็นซีเย็กครับ มาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็แฟรงกี้เดยองนะฮะเดยองก็ยิงให้บาซ่าได้ สาม คะแนนแรดฟอร์ดก็เหมือนกันครับซีเย็กก็โชว์ฟอร์มโหดนะฮะอาจจะมี สาม คนนี้แทรกแซงเข้ามาครับเอาเป็นว่าใครชอบคลิปคาดการณ์แบบนี้ครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ผมลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ